ไอ้เอิร์ธเนี่ยว่าอันยูทูบเบอร์
อืม ครับผม
คนไทยรถไอ้ไม่ไม่มากแบบ
โอ้โห ครับพี่น้อง มีโอกาสได้มาชมครับ วันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะครับ เจ้า JCB ครับ เจ เอส สองศูนย์ห้า เจ เอส สองศูนย์ห้า เอส ซี นะครับผม มาดูตัวจริงแล้วมัน โอ้โห เพียวดีมากเลยครับ รุ่นนี้เนี่ย ดูไม่ใหญ่นะ ดูเล็กๆ ดูมันหุ่นบางๆครับ หุ่นบางๆ
ของประเทศไทยอ่ะ
สายพันธุ์สายพันธุ์อังกฤษเนาะ
ครับ
รุ่นนี้
ใหม่ล่าสุดของประเทศไทยที่นำเข้ามา โนโมโลโบมีคันเดียว
<laughs> คันเดียวคันแรกของบรมผู้ครับรุ่นนี้
แล้วก็ไม่ล่าสุดเลย
อ๋อ บุงกีก็น่าจะประมาณ
อ๋อก็นะพ่อ
หนึ่ง ประมาณ ศูนย์จุดเก้า เนาะ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้าสาม ครับ ประมาณเท่าบุงกีเท่ากับ ซันนี่เราเลยเนี่ย อืม แต่อันนี้นี่ชอบมากเลยครับเนี่ย เขาจะแหลมเหมือนแคทเลยครับ ตรงนี้ แหลมลงไปครับ แหลมเหงือก จะมีคมครับ เหงือกเขา เหงือกเขาจะเป็นอย่างนี้ โอ้ อีกข้างโอเคเลย เฮ็ดยังมันบ่เนี่ย เฮ็ดให้มังคุ้ยลงบ่
ครับ
อ๋อ จวดจวดให้เบิ่งด้วย เครื่องยนต์ถ้าเป็นตัวเก่านะครับ ก็เป็น ความเร็วของ สี่ สี่ เอช เค เนาะนะครับ ตัวเดิน ตัวเดินแบบมันเล็กๆเองครับเนี่ย เดี๋ยวให้โชเฟอร์ ขับให้ดูครับ JCB โอ้โห มันเพียวๆเล็กๆเองครับเนี่ย ตัวตัวถังมันเนี่ย ตัวถังมันเล็กมากเลยครับ เล็กเหมือนเท่ากับรถ ร้อยสามสิบอะ ปั๊มเป็น เค สาม วี นะครับ ผมไปเปิดดูแล้วเมื่อกี้เนี่ย แล้วเครื่องยังไม่ได้เปิด งานเคลียร์ลิงครับ เวลาเดินมีตีดตีด โอ้ดูช้าๆอยู่นะ ดูช้าๆอยู่นะครับ ฟังเสียงรอบเครื่องน่าจะ น้ำหนักกี่ตันไม่รู้ครับเนี่ย แต่ผมดูไม่น่าจะหนักเยอะนะ เพราะมันมันบางๆเล็กๆนะครับ ตัวมัน เพิ่งออกใหม่มานะครับผมเนี่ยได้ประมาณ ยังไม่ถึง สี่วันครับผมประมาณสามวันสี่วันนะ รถของเสีย เนื่องจากชื่ออะไรไม่จำไม่ได้แล้วครับ ก็ดูช้าๆอยู่นะครับ สปีด นี่ครับ speed arm เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันจะมีโหมดที่เร็วกว่านี้ไหมโชเฟอร์เขาใช้โหมดอะไรไม่รู้ แต่เท่าที่ดูด้วยสายตานี่ก็คือเออ มันไม่เร็วครับ มันช้าอยู่ปกติเรา งานเขี่ยดินแบบนี้มันต้อง ตึงตังตึงตังหมดนี้เนาะพี่น้อง ดึงแขนเขาเนี่ยวืบ ซวบมา นี่ครับ เจ ซี บี ครับ มีธงชาติติดอยู่ด้านข้างนะครับ ติดตาธงสัญลักษณ์ ของประเทศอังกฤษครับ
ได้อีกบ่
ฮะ
ยืนเบิ่งอยู่นี่อยากได้อยู่บ่
มันคือบางดีแต่ว่าเนาะเบิ่งไง หุ่นบางบางไหม
แต่
ผมยังไม่ได้นับข้อโซ่ครับว่าข้อโซ่มันน่าจะสี่สิบห้าข้อเนาะ
ไปส่งออกมาก็รับ
เนี่ย หุ่นบางบางเบิ่ง น้อยไหม
สองร้อยบ่
สองร้อยห้าเลยนะสองศูนย์ห้าเลย น้ำหนักน้ำหนักจริงไม่รู้จะกี่ตันครับเนี่ย ไม่รู้ว่าคนคนขับใช้โหมดอะไรนะครับแต่ว่า เท่าที่ดูไม่เร็วนะ เนี่ยเบิ่งเกียร์ดินรถ บ่เร็วเท่าไหร่
อยากได้ ควบคุมไวอยู่
ฮะ
ย้านควบคุม บ่ทันเลาแล้วโหมดช้าอยู่
บ่ฮู้แต่ว่ารอบเครื่องนี่เร็วเติบอยู่เดะ ปั๊มเป็น เค สาม วี เครื่องยนต์ น่าจะเป็น Isuzu ครับเพราะว่าผมเคยรุ่นเห็นรุ่นก่อนนะครับรุ่นก่อนเป็น Isuzu สี่สูบ ตัวตัวถังมันหน่อยไหม ไอ้ว่าไหม แม้ตัวรูปทรงมันไหม
ไปทำงาน เราจะไม่รอแล้ว
ล็อกล็อกอยู่ สไตล์โค้งม่น
เป็นบ่เฮ็ดทรงแหน่
อืมซาซามึง ย่ำดึงแขนเข้ามามึงย่ำยืดแขนสุดมึง ดู เอา เนี่ยเห็นไหม ถ้ามันความเร็วได้เท่านี้ก็แสดงว่ามัน คุณต้องดูว่าโชเฟอร์ใช้โหมดอะไรครับมัน บางทีมันมีโหมดช้าโหมด โหมดช้าแต่แรงโหมดเร็วแต่ไม่แรง ก็จะมี อ่ายืดแขนออกสุดตื้อ <laughs> เฮ็ดทางหม่องควายลงเล่นน้ำมานะ ทำ เป็นคอกวัวครับ ราคาเห็นเสี่ยแกบอกว่าสามล้าน สามล้านกว่า ไม่รู้ว่ากว่าเท่าไหร่ ถือว่าเป็นรถที่ น่าจะมีไม่เยอะครับผมในจังหวัดหนองบัวลำพู และคันใหม่ๆนี้มีคันเดียวครับ คันแรกหนองบัวลำพูครับ <laughs> นานๆจะได้เจอครับ เจ ซี บี แต่ว่าเสียงเครื่องยนต์นี่สบายๆเลยครับ ดูสิ อี บ่มีเสียงปฏิกิริยาหยังว่าสิโหลดสิหยังสิหนักสิหยังเลยครับบ่มีเสียงอาการของความหนักเลย เนี่ย ดูครับ แต่ว่ารถมัน ไม่ค่อยเร็ว นี่ ดูเดินนะครับ โอ้ ขึ้นอยู่กับการบริษัทที่จะตั้งสเปคความเร็วไว้ที่เท่าไหร่ครับ แกเพิ่นไปบอกแล้วครับ อืม เป็นในควายลงเล่นน้ำได้บ่นะ ตราธงชาติ นี่ครับ ชอบตรงที่มันเพรียวดีครับเนี่ยเนี่ย มันบางเพรียวดี เป็นรถไซส์สองร้อยนะครับเนี่ย แต่ว่ามันเล็ก ทำงาน พังคันสะครับ เฮ็ดมองปุกกระท่อมคุ้ยป่ะพ่อ
มันพอกล้วย
พ่อคุ้ย
ไปทำงานอยู่หนึ่งมันโทรมาเฮ็ดไปอยู่แต่คนนึงก็เลยไปแก้งาน
<laughs>
ไปกู้สูงทุบลงแล้วนะเอาขึ้นมาถมโอ้ย
ธรรมดาละ โอ้อันนี้เฮ็ด แสดงว่าที่แรกกันลอกมาระดับนั้น
ครับ
นั่นปะ เขาเรียกว่าตำโพด
ผมว่ามันจำแบบว่ามันขึ้นง่ายได้หรอ
อ่า ว้าย
ตายผมมันแล้วเนี่ย
<laughs>
เขาก็เลยซ่อมค่าน้ำมันให้
เด้
ค่าน้ำมันซอยกันไป
เออใครอยู่ ใครอยู่ซอยค่าน้ำมันอยู่กันมา
ตายคนเรา
<laughs>
ว่ามันถือมาตากตากันน้อยแบบที่เรา
อืม เล่นดินแห้งครับ สวิงก็เร็วดีอยู่นะครับสวิง เนี่ย ติ้วดีอยู่ครับสวิง เนี่ย อาร์มนี่จะช้าอยู่ครับ โอ้เล่นดินแห่งมุนออกลอกเลย เบิ่ม ไว้ไว้พ่อ อย่ามาใกล้ข้างไรเด้อ <laughs> เอา ปั๊มเอาดินออก มันเป็นคันสระนะครับที่ผมเข้าใจนะตรงนี้มันเป็นคันสระ แล้วทีนี้เจ้าของนะครับเขาจะ รื้อให้เป็นคอกวัวครับ ให้เป็นคอกวัว เอ่อปรับลงมานะครับพอดีทีนี้รถแบคโฮเนี่ยน่าจะปรับลง ออก แบนเกินไปออกออกเยอะเกินไปครับทีนี้ก็เลยตักมาใส่นะครับเนี่ย ตักคืนเข้ามา ตักขึ้นเข้าไปครับ สองรอบเราท่านแล้วอ่ะโชเฟอร์ว่ะ นี่ครับสาเหตุที่เรา เวลาไปทำงานนะครับเราต้องลงมา ถามสเปคนะครับของลูกค้าให้ดีๆก่อนครับให้เข้าใจก่อน ว่าจะเอาประมาณไหนครับ จะเอาประมาณไหน ถ้ามันผิดนะครับผิดแล้วเราก็ได้แก้ อันนี้โชคดี ที่คุณพ่อเจ้าของนะครับผมบอกว่ามา แกช่วยค่าน้ำมันครับ บางทีเจ้าของไม่ได้มาดูด้วยเลยนะครับไม่ได้มาดูเลย ทำงานนี่เจ้าของไม่ได้มาดูเลย เราทำไปเอง โอ้เขามี กระจกมองข้างหลังให้ครับ ตรงหลังนะครับ เอาไว้ดู เอ๊ะก้นมันโดนอะไรยังถึงที่ มีอะไร ถึงมันหรือยังครับ ตูด โอ้ เล็กมากเลยครับผม ผมว่าเล็กกว่าทุกยี่ห้อว่ะ นี่ครับดูจากตรงนี้เลย เนี่ย ตรงเฟรมนี่ครับเฟรมก็เล็กนะครับแล้วก็ ความกว้างของ ของอะไรนี่ครับ ของเฟรมของ ช่วงล่างเนี่ย ก็แคบๆอยู่ครับ ปุ้งกีนี่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ครับ ศูนย์จุดเก้า ได้อยู่ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้พามาชม รถใหม่ครับผม ออกใหม่ๆเลยครับคันนี้ ใหม่ๆเลยครับ JCB ครับ สองศูนย์ห้า เอส ซี JS สองศูนย์ห้า เอส ซี ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมไว้ติดตามใหม่คลิปหน้านะครับ มีกระดกอยู่ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ